สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรถแซ่บเว่อร์ครับผมอ้วนรถแซ่บเว่อร์วันนี้ผมมารีวิวรถเข้าใหม่ 2 คันพร้อมกันเป็นคู่แฝดนะครับวันนี้กับเจ้า Mitsubishi PAJERO รุ่น Minor Change ปี 2020 กับปี 2021 นะฮะมีสีดำสีขาวให้เลือกเลยเลขไมล์เพียงแค่ 40,000 กว่าโลเท่านั้นเองกับราคาอยู่เพียงแค่ 1,199,000 บาทมาดูคันดำกันก่อนครับว่าออปชั่นตัวนี้เขาให้อะไรมาบ้างตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะฮะเป็นตัวขับ 4 รุ่น Elite แล้วก็เพิ่มเติมออปชั่นชุดแต่งอะไรต่างๆมาให้ครบไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ daylight หรือสปอตไลท์ตรงนี้ที่กันชนนี่จะเป็น daylight ดวงใหญ่แล้วนะฮะซึ่งจะเป็นตัวของ Minor Change นะฮะ กันชนชุดแต่งมาครบนะครับเป็นของสังกัดของ Rider นะฮะมาดูช่วงล่างกันบ้างนะฮะยางเป็นยางของโยโกฮาม่านะครับปี 2021 นะครับล้อแม็กลมดำนะครับในชุดแต่งของ Elite เขานะครับมาพร้อมกับบันไดกาบข้างแล้วก็มี rack หลังคาใส่ของได้นะครับสีสันนะครับเต็มนะครับไม่มีริ้วรอยอะไรทั้งสิ้นนะครับพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าในตัวนี้ภายในตัวท็อปขับ 4 ของเขาให้อะไรมาบ้างไปดูกันครับ เอาละครับผมมานั่งอยู่ด้านในนะฮะตัวนี้เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ 43,000 กิโลนะฮะสำหรับตัว PAJERO สีดำคันนี้นะฮะมาดูออปชันกันดีกว่าพวงมาลัยมาพร้อมกับ multifunction มาให้ 2 ฝั่งซ้ายขวาเลยครับตัวนี้มีระบบ Adaptive มาให้นะถ้าในตัว Minor Change นะครับแล้วก็มีกล้อง 360 องศารอบคันมาให้นะฮะหลังพวงมาลัยก็จะเป็นระบบเกียร์ Paddle Shift นะฮะตัวมาตรวัดเรือนไมล์หรือมาตรวัดรอบก็เป็นระบบดิจิตอลนะฮะตัวเลขอย่างชัดเจนเลยนะครับขยับมาดูนะครับจอด้านหน้าบ้างนะครับเป็นตัวจอ LCD อยู่ด้านหน้านะฮะสั่งงานด้วยระบบสัมผัสนะฮะรุ่นนี้มี Navigator ในตัวมาให้ครบนะครับเชื่อมต่อ Apple CarPlay Auto Android มาให้ครบครันเสียบ USB ได้ระบบแอร์เป็นระบบแอร์ออโต้นะฮะปรับอุณหภูมิระบบ Dual นะฮะแยก2ฝั่งซ้ายขวาขยับมาดูระบบเกียร์บ้างนะฮะเป็นระบบเกียร์ออโต้นะฮะด้านซ้ายมือของผมนะฮะก็จะมีตัวควบคุมเป็นตัวระบบ 4 wheel drive นะฮะ ซึ่งจะมีโหมดการขับขี่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวขับ 2 high นะฮะ 4 high นะฮะแล้วก็มีตัว 4 low ก็มีนะฮะแล้วก็ตัวสวิตช์เปิดปุ่มตัว Engine Brake นะฮะเวลาลงทางลาดชันตอนนี้ก็สามารถเครื่องรอบจะตัวกระชากให้ ระบบความเร็วต่างๆเนี่ยลดลงเพิ่มแรงเวลาเราเบรกเราอะไรเงี้ยก็จะช่วยตรงนี้ได้นะฮะเป็นระบบเบรกมือไฟฟ้านะฮะมีออโต้โฮมาให้พร้อมเรียบร้อยนะฮะภายในนะฮะต้องบอกว่าคันนี้ถ้าเป็นตัว Elite แล้วภายในจะออกเป็นสีน้ำตาลเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับคันนี้ใหม่มากๆเลยมีจอเพดานหลังให้พร้อมสมุดคู่มือกุญแจสำรองมีให้ครบครันเลยนะครับ เรียบร้อยนะฮะต้องบอกว่าคันนี้สภาพใหม่นะฮะรถทุกคันมิตซูบิชิสามารถตรวจสอบได้ว่ารถมีการเข้าศูนย์มีการ service อะไรมาหรือเปล่าเราสามารถเอาเลขตัวถังเช็ค key ได้ว่าผมไม่ได้โม้ผมไม่ได้พูดแบบเปลืองน้ำลายนะฮะเช็คได้เลยนะครับเอาละครับเรียบร้อยคันดำเดี๋ยวเราไปดูภายนอกคันดำก่อนว่าเป็นยังไงและเดี๋ยวเราไปดูคันขาวด้วยกันเราจะได้เปรียบเทียบกันว่ารถมีอะไรแตกต่างกันบ้างไปดูกันครับเอาละมาดูด้านท้ายกันนิดนึงนะฮะเปิดท้ายออกมานะครับในตัวนี้ก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะฮะนี่ นะอำนวยความสะดวกสบายนะฮะในการจุของเก็บของสัมภาระเนี่ยของเขาจุได้เยอะอยู่แล้วถ้าด้านหลังตรงนี้ไม่พอไปอยู่บนหลังคาอีกสำหรับคันดำนะนี่น็อตเดิมฝาท้ายเดิมตะเข็บเดิมจากโรงงานอยู่ครบตัวนี้เบาะปรับขึ้นมาได้นะฮะก็เป็นเบาะแถวนั่งแถว3ได้แล้วนะครับ ส่วนนะครับ ฝาท้ายของเขาก็เป็นตัวเปิดปิดไฟฟ้านี่ฮะใช้ปลายนิ้วสัมผัสก็ทำงานปรับลงมาหรือเราจะใช้ในตัวของส่วนรีโมทเราก็กดเปิดปิดได้นะครับดูนะฮะรอบคัน360 องศาคันดำพร้อมใช้งานยางใหม่4เส้นผมแนะนำเลยคันนี้นะฮะ ใหม่ด้วยนะฮะแค่ 40,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับมาดูห้องเครื่องยนต์กันดีกว่านะฮะในส่วนเครื่องยนต์คันนี้ DDI Common Rail แรงม้าของเขาอยู่ที่ 181 แรงม้าส่วนของตัวรถด้านห้องเครื่องยนต์นะฮะรถเดิมนะฮะไม่มีริ้วรอยในการชนในการแก้ไขใดทั้งสิ้นนะฮะเบสิกง่ายๆฝากระโปรงน็อตเดิมนะฮะแล้วก็คานหน้าชุดเดิมแก้มหน้าซ้ายขวาเดิมหมดนะฮะไม่ต้องกลัวรถย้อมแมวไม่ต้องกลัวอ้วนหลอกอย่าคิดมากมาเอาได้เลยนะฮะคันนี้นะครับ สำหรับคันนี้ต้องบอกว่า ราคาพิเศษสุดๆเลย 1,199,000 บาทนะครับเป็นไง ไปดูคันขาวอีกคันหนึ่งดีกว่าเป็นตัวเลือกสำหรับคันนี้นะฮะคันนี้ปี 2021 เลขไมล์เพียงแค่ 40,000 โลนะฮะมาดูออปชั่นกันดีกว่าในตัวนี้ออปชั่นเขาจะเหมือนกันไหมนะฮะชุดแต่งภายนอกเป็นสังกัดของ RBS นะฮะชุดแต่งของเขานะฮะนี่มี Kevlar มีกันชนมีสเกิร์ตมีอะไรต่างๆครบคันเลยขาดแค่ rack หลังคาตัวนี้ไม่มีนะฮะเปิดมาด้านในนะฮะออปชั่นของเขาเบาะเขาจะเป็นสีน้ำตาลนะครับแล้วก็จะมีนะฮะเบาะไฟฟ้าคู่หน้ามาให้จอเหมือนกันหมดคันนี้จะได้ดูความใหม่ขึ้นมานิดนึงนะเนื่องจากว่าเลขไมล์เขาแค่ 40,000 โลเท่านั้นเองนะฮะมาลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันบ้างนะฮะ นี่เลขไมล์อย่าง 40,559 กิโลนะครับออปชั่นทุกอย่างของเขาเหมือนกันหมดนะมี multifunction มาให้2ฝั่งซ้ายขวานะครับ Paddle Shift ก็มีมาให้ครบกล้อง 360 องศาเลยคันนี้ก็มี Adaptive ก็มีนะฮะเกียร์ 4 wheel drive ก็มีนะฮะทุกอย่างมี Diff Lock มีนะฮะนี่จอหลังมีนะครับภายในเรียบเหมือนกันเลยนะฮะสวยเหมือนกันเลยนะฮะส่วน body นะฮะเรารับประกันการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมให้อยู่แล้วนะฮะแต่ ตรวจสอบไปด้วยกันเรามาดูด้วยกันดีกว่านะฮะคันนี้เปิดฝาท้ายเป็นฝาท้ายชุดแต่งคันนี้นะบอกว่าตัวนี้เขาจะมีอักษร PAJERO เวลาเปิดไฟเนี่ยมันจะมีไฟขึ้นที่ตัวอักษรเลยนะสวยงามมากวันนั้นผมไปรับรถตอนกลางคืนมาคันนี้โอ้โหแจ่มมากเลยนะฮะภายในก็ปูพรมปูผ้ายางกันรอยมาให้ครบคือไม่ต้องทำอะไรแล้วสำหรับคันนี้นะฮะแต่งมาให้หมดเรียบร้อยแต่เข็บเดิมจากโรงงานทุกอย่างเดิมหมดไม่ต้องกลัวว่าไอ้อ้วนมันโม้นะฮะมาดูด้วยตัวเองมาลองขับด้วยตัวเองชอบไม่ชอบไม่เป็นไรนะฮะถ้ามาดูแล้วดูผ่านจาก YouTube มานะฮะ ผมรับประกันได้เลยว่าเดี๋ยวมีส่วนลดราคาพิเศษให้เลยนะฮะ สีสันสวยงามชุดแต่งครบยางคันนี้นะฮะเป็นยางโตโยยางปี 2021 นะฮะสำหรับคันนี้เครื่องยนต์ body ต่างๆนะครับในห้องเครื่องยนต์ก็ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อเดิมนะฮะรับประกันให้ทุกชิ้นส่วนนะฮะมีแค่ ฝากระโปรงอาจจะมีรอยขันน็อตนิดนึงมีถอดเก็บสีมานิดเดียวแต่ไม่น่าเกลียดนะฮะเนื่องจากสะเก็ดหินนะฮะคันนี้เขามีเก็บมานะครับแล้วก็เขาเคยใส่เจ้าของเดิมก็เคยใส่โช้คค้ำฝากระโปรงมาแค่นั้นเองนะฮะก็จะมีอาจจะรอยขันรอยอะไรหน่อยนะฮะแต่นะฮะตรวจสอบได้ทุกคัน2คันนี้นะเรากล้าการันตีให้คุณตรวจสอบที่โชว์รูมได้เลยว่า รถเราไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะฮะเราถึงได้มาพูดได้เต็มปากเต็มคำ เรามาสรุปกันดีกว่าครับสำหรับเจ้า Mitsubishi Pajero ตัวนี้นะฮะเครื่องยนต์ 2.5 ดีเซลเป็นตัว Elite ทั้งคู่ปี 2020 ด้านขวามือผมนี้นะฮะด้านซ้ายมือจะเป็นปี 2021 สีดำเลขไมล์ 43,000 โล สีขาวเลขไมล์ 40,000 โลนะฮะราคา 2 คันเท่ากัน 1,199,000 บาทสำหรับใครดูอยู่ตอนนี้นะฮะโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ที่ 082-856-0000 บอกว่าดู YouTube อยู่เดี๋ยว ทีมงานหรือแอดมินเขาให้ส่วนลดราคาพิเศษให้คุณทันทีนะฮะ ส่วนนะครับใครที่อยากดูรายละเอียดของตัวรถหรือนะฮะขอดูรายละเอียดเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์ add ไลน์มาพูดคุยกันได้ครับที่ @ นำหน้า ADD 9999 นั่นเองนะฮะเป็นไงฮะเรียบร้อยครบถ้วนกระบวนความนะครับสำหรับคัน Mitsubishi Pajero คันนี้ตัว Elite นะฮะใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทุกท่านนะครับจะไปหารถใหม่ๆรถคุณจะได้ดูก่อนใคร กับรายการรถแซ่บเว่อร์ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.